เออมาจากไหนก็ว่าไปเถอะเราไม่ได้ไปเก็บภาษีเขานี่ ก็เที่ยวตามสบายสบายสบาย
เรามาจากไหน วังล่วงนะครับ
อะไรนี่พันมวนอะไร
ถุงปุ๋ย
มวนถุงปุ๋ย ตั้งวงกันนะ วงนั้นนะ แต่ปิ้งไก่นี่แน่ๆเลย ไม่งั้นก็ปิ้งปลา
ของแรกเลย
เออคนเรามันก็อดไม่ได้ง่ายๆนะ
เออผูกพันทำอะไรตอนแรก
มาจะมากับแดดเลยครับ
ฮะ
โอ้โหขยันขยันเพียรจริง
มันกางเกงโรงพยาบาลใช่ไหม
ครับผมก็ส่งเข้ามาประกวดครับคนป่วย
อยู่ศาลาหลังคาแดงด้วยนั่นเนี่ย
เออเนี่ยเหมาะเลยอยู่หลังคาแดงพอดี
ครับ
ถาม
โอ้จะชมหรือว่าจะตำหนิ
ใส่ชุดใส่กางเกงโรงพยาบาล
ครับ
แล้วนะครับ
แล้วดำเขิ
ทำอะไร
ฝึกปีนที่สูง หาไฟส่องให้เด็กกลางคืนมันมืด
อ้าวไปเอาไปไปไหนแล้ววะ
ครับ
คือเศษอยู่หน่อยเดียว
กลางคืนตรงเนี้ยจะมืด ไฟส่องไม่ถึง
โอ้ยน้ำเลยมัน สาดกันจนแฉะนองไหลดูที่เนี่ยเป็นลำธารเลย โอ้ย ไม่ใช่มันก็เลยมากไปอ่ะ
ไม่ใช่มันมันจะแห้งมันจะตายเราต้องใช้ ใช้นี้ไป
ยัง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  ยังไม่สวยยังไม่สวยยังไม่พอที่ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง มาใหม่ครับ เข้าพรรษาก็ไม่ใช่ภูเก็ตอะไรนะมาฆบูชา มาฆบูชาเนี่ยกันน้ำสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับนัดกัน นะ สามห้าค่ำ
โอ้ยนี่มันสุดโทรมเลยตัวนี้
ลองทอง ปีใหม่ก็มี
โตยังไม่ใส่
มันสุดโทรม
ยังโตน้อยอยู่
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนอีกเลย
นะ
โตยังน้อยอยู่โตใหญ่ก็นี้ที่ละ
เอ้า มี
นี่เราแล้ว
มีราวด้วยเหรอครับท่าน
มีเราอะไรไงเออ
มีราวเมื่อไหร่อะเนรมิตเนี่ยฝังลูก
อ้าวเขาก็บอกแล้วเขาจะใส่ส
เฮ้ย
นายนายนายโต้งแกบอกว่า
แตนเลส เขาจะใส่สแตนเลสเขาบอกแล้ว
นายโต้งแกแกบอกว่า
เหรอ
ครับเขาบอกแล้วครับ
ไม่มีราว
โอ้มีราวด้วย
ใครทำมาเสียโต้งเหรอ
นายโต้งนายโต้งเป็นคน คุยว่าเขาเขาดูแลอยู่ว่ามันไม่รู้ใครทำ
เสียโต้งบอก
เสียโต้ง
โอ้
แต่เนี่ยเขาบอกยังเขาบอกว่าจะใส่
เสียโต้ง
รับปากเขาไปแล้ว
ลดราคาได้หนึ่งพันบาท
เขาบอกว่าทำไมไม่ใส่ตรงนั้นด้วยเขาบอก
กลับมาจากวิโลกเมื่อไหร่วะ
ก็เลยต้องใส่ตรงนั้น
เสียโต้งบอกว่าต่อราคาได้หนึ่งพันบาท ดีใจมากเลย
เอ๊รู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่าทุก
เข้าไปผมว่าเขาไม่นั่งแล้วนะเขาจะเขาจะนั่ง
ที่
เออแต่แต่แข็งแรงดี
ทับบนคือ ฮะ
เออดูท่ามันแข็งแรงนะ
ฮะ นั่งทับบนราวสะพานแน่ๆเลยผมว่านะไม่มีใครนั่งพิงหรอก
ทำไมเงียบเงียบจังเลยไม่ทำงานกันนะ
แต่เสียดายยังคงรอดได้
อาจจะนะยกตัวรอดได้
ทหารอยู่ครับ
อ้าว
น้ำมันอยู่
นะครับ
วันนี้เขาไม่ทำงาน
นี่มาต้นมาใหม่ครับ
เอามาเออนั่นแล้วต้น
ต้นใหม่
ต้นใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ต้นต้นนั้นน่ะ
เมื่อวานเขาปลูกแต่วานต้น
วานต้นอะไร ต้นอะไรนะต้นว่า
ฮะ
อีกต้นหนึ่งยังไม่มาเลยต้นหนึ่งยังไม่มา
ว่าหนู จะเรียกว่าหนู มาแล้วสามต้น
ว่าเย็นไหมคะ
ฮะ
เย็นไหมคะที่ท้องขนาดเลย
หนาวอยู่
ต้นว่าหนูก็ต้อง โอ้ถึงว่าชาวทะเลมา ชาวทะเลมา น้ำท่วม
วันนี้กำลังเตรียมงานวันที่หนึ่งเพื่อรับวันที่หนึ่ง ฝนก็เลยไม่ค่อยมา
เนี่ยไอ้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าสีมันออกมาได้ขนาดนี้
เพื่อฟ้าดิน
อะไร
ต้องถามคนทำคิดไหมว่าเออมันได้ขนาดเลยนะ
อะไร
เพื่อฟ้าดิน
เนี่ย
ไอเดียพ่อครูครับเลยสวยเลยครับไอเดีย
พระเพื่อฟ้าดินอ่ะ โอ้โห
ผม
ไอเดียสี
ผมจะเดินไฟกระพริบได้ไหมครับพ่อท่าน
มันเหมือนถ่านที่แบบร้อน
ได้ก็พูดแล้วก็แม่
เพื่อฟ้าดินเนี่ยนะ
มันเหมือนหนังสือพิมพ์
ไฟผมเหลือ
อ๋อ
ไฟผมเหลือ
ได้
ไกลเหมือนหนังสือพิมพ์
ใจมัน
แต่ว่าอันนี้ผมไม่กล้าเดินครับพ่อท่าน
อะไร
ไฟ ไฟกระพริบสีม่วงไอ้สีสายรุ้งอ่ะ มันจะผิดพลาดเกินไปหรือเปล่าครับ เราบอกว่า ไฟกระพริบสีรุ้งอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นงานศพ
ไม่ใช่ มันจะกลายเป็นนี่
เก็บเสียง
ใส่
เอ่ออะไร
ด้วยเวลา
คิ้ว
เพศที่สาม
ออก อ๋อ
ปาดออกแล้วใส่คิ้ว
เฮ้ยแมวนี่กัดให้กูนี่หว่า
ครับ
เนี่ยผม
แป้งอย่าไปนั่ง
ไปห้ามเขาได้หัก
เดี๋ยวมันยังไม่เจียเหรอ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวมันทิ่มตูดจะ
ยังไม่เจีย
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะหักเขายังเขายังไม่ได้ปะจับ
นี่นั่งแหลมๆนี่สิเนี่ย
เขายังไม่ได้ตัดกรอบโอ้โหเรียบโอ้โหเรียบเงิน
เดี๋ยวมันบาดเดี๋ยวมันบาดก้น
อะไร
พูดภาษาอีสาน
ฮะ
โต๊ะนู่นนู่น
โอ้ยเอาโต๊ะขึ้นเหรอครับ
เออให้เอาฟูเอนั่นแอดชีนี่ขึ้นมาเลยสองชุดนะขึ้นมาตั้งมุมดีๆ
ครับหลังคาแดงอะไรครับ
ตั้งมุมดีนี่นะตัวโน้นตัวหนึ่งก็ไอ้คู่ชุดนี้ชุดหนึ่งขึ้นไป แอดชีเนี่ยเด่นเลยนะมันจะเด่นไอ้กับไอ้ไอ้พื้นขาวเนี่ยมันจะเด่นมากเลย
อ๋อ นั่งนั่งเหมือนผู้ใหญ่นั่งดูเด็กเล่นนะครับ
เออ
นั่งเป็นบาท
นั่นน่ะเอาชุดแอดชีนี่ขึ้นไปกับไอ้โน้นตัวโน้นตัว
นะคะที่ผมกันนี่รู้ไหมนะที่ใหญ่
มันสูงมันสูงเท่านี้เลย
จะมีเก้าอี้นะเก้าอี้อย่างเดียว นี่อย่างเดียวยาว
เดี๋ยวกูดูกัน ตัวมันจะเต็มเกินไป
เต็มเกิน เดี๋ยวลองเอาขึ้นดูจะรู้ว่ามันจะแน่นเกินไหม
ผมวัด
อ่า
ผมผมวัด
ของมาเยอะ
ผมวัดไอ้ที่ไฟโทขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง มีทั้งหมดหกสิบหกไฟ
ไม่อันนี้เขาเขาตรงป้ายเลยไม่ใช่เหรอ
วัดแล้วร้อยสิบเมตรครับท่าน ถ้าจะเกินไปต้องใช้ไฟร้อยสิบเมตร ผมกลัวว่าสีจะฉูดฉาดมากไป
จัดได้ยังแล้วไอ้ภาพเราอ่ะ
ผมรอหยกรอหยกกับรอติมรอหยกกับรอติมครับ
รออะไรนะ
เขาเขามีลูกน้องพระท่าน
เขามีลูกน้องเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจัดนิทรรศการ
น้อง ไม่คนอื่นน่ะ
เขาที่ไหนแล้วคนนี้เขาคนนี้
พระท่าน คนอื่นๆในเรื่องเป็นคนอื่นๆนะเขามีภรรยาช่วยไง
ผมไป
ไอ้แป้งมันไม่มี
ลูกสาวก็ไม่มา
เออใช่โอ้ยแล้ว
ศิลปินเดียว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 
สวยนะ
ศิลปินเดียวศิลปินเดียว
เป็นเดียว
เราศิลปินโลกุตระ
พระท่านดู
ต้องมีคู่เป็น
เฮ้ยเกียร์
ศิลปินตอนนี้
ผมเอาไฟมาเดิน
ตอนนี้ส่งข้าวส่งน้ำแล้วนะคะ ดูไปติดข้าวเขาก่อน ติดข้าวอย่างโบราณเลย
โอ้โหกลิ่นฉุนนะเนี่ยดอกเนี่ย
ให้ให้ตีนเป็ดแดง ส่งข้าวส่งน้ำบ้าง
กลิ่นกลิ่นฉุนน่าดูเลย
ตีนเป็ดแดงค่ะ
ดมไปตายป่ะนี่ไหนว่าหนูอยู่ไหน
สามี สามี
คน
ว่าหนูตรงไหน
ว่าหนู เขาว่า
ว่าหนูอยู่ตรงไหน ไหนว่าหนูว่า
เขาว่าว่าหนู
เขาว่าว่าอย่างไรอ่ะ
ว่าหนู
บอกหน่อยสิว่าว่าหนูว่าอย่างไร
นี่ไงนี่ไงว่าว่าหนูสวยไม่เท่าไหร่
หนู เออ
หนูสวยแค่เอวค่ะ สวยไม่เท่าไหร่
สวยสิบเมตรหรือร้อยเมตร
สวย สวยไม่เท่าไหร่แล้ว
ระยะไหน
ทำไมอ่ะสวยแค่เอวนี่
L L
เอว
เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออกลูกมาจะกินแซ่บแน่สามต้นเนี่ยสาม
อ้าวนี่
ต้นไหนคะ
นี่พระท่านครับ
สามต้นนี่แหละสามสี่ต้นนี่แหละว่าหนูนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์โทรศัพท์
ใครอะ
คุณ
เอาปุ๊บ
เขาเรียกโทรศัพท์ พันเดินบินมาแล้ว
ไม่เห็นเขา
หินทอง
สามีผอทุกติ้วนั่นเนี่ย
ลอยทรายอยู่ทางนั้นน่ะ
นะ
ลอยทรายกับหินทอง
แกแกมาอยู่แค่ไม่เท่าไหร่เอง
ลอยทรายอะไรอยู่
อะไรสามีพ่อตุ๊ก
ได้ อะไรสัญลักษณ์แล้วโอ้โห
สามีทุกติ้วครับหินทอง
มีหินทองเลยอ่ะ
อ๋อ
ระวังร่วงแล้ว เดี๋ยว
มันตูดนะคะพระท่านมันตูด
ปีน เดี๋ยวจะเป็น
เลื่อน
นอนเลยเนี่ยนะนอนได้เนี่ยนะ โอ้ยนอนยังไงเป็นตะปุ่มตะปอ
โอ้มันจะชันมาก นะครับมันชันมากเดี๋ยวไหม
จะเป็นอีกแล้ว
ระวังไว้
มันตูด
ชันมาก
ระวังฮะ
ได้นะคะน่ะ
ท่านจะแสดงความแข็งแรงเกินไปแล้ว
มันลื่นมันลื่น
แป้ง
จะนั่งนะฮะ
เฮ
มันเหยีย้บนี่
ย
ทำให้พ่อท่าน
ครับมันเหยียบกระบง
แทนที่
เหยียบ
โอ้ย
จะปลายให้
กระบง
โอ
ไง้
ยจะดูแข็งแรงเกินอายุแปดสิบเก้า
เออ
นอนได้
สิบแล้ว ห้ามร่วงนะ
ระวังหนามเลยอินทผลัมด้วยนะ
ระวังน้ำหักนั่นน่ะ
ระวังหนาม
น้ำตักเก็บแล้วนะน้ำเนี่ย
ผมว่าจะเอาไฟตาข่ายมาคุมจะมี
ต้องทำให้เป็นแบบวัดนั้นน่ะ
นะ อ๋อผมผม
มันจะได้มาส่องกลางคืนน่ะ
ผมผมกำลัง
ไปหาวิธีทำมาดิ
หาวิธีทำว่าสารเดินแสงทำได้ยังไงและทำโลโก้อะไรดี
เออฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสมั้ง
ผมปรึกษาอาจารย์แม่ลมแล้วว่าถ้าเอารูปในหลวงไปตั้งเนี่ย ต้องตั้งในที่ที่คนไปอยู่สูงกว่าไม่ได้ว่างั้นเพราะคนก็จะถือสา เอาไว้ตามตามเลาะตีนเขาก็ไม่ได้เพราะคนอยู่บนภูเขาก็จะสูงกว่าในหลวง หายากเลยคนนี้
ขึ้นบอลลูนไปอยู่นู่นทางแหงน
ตอนแหงน
ไม่มีที่แล้ว
หรืออยู่ในน้ำ ก็ท่านให้พระดังดูเลย
ลุงเดี๋ยวหาถุงโชคดีให้นะ เดี๋ยวหาถุงโชคดีให้
เหมือนได้จ่อยมาก
อ๋อ จอยกับเพื่อนพี่มาอยู่ พี่มาพี่มาต้องหาคนตุ้มท้วมนะ แกตายไปแล้วเนี่ยพี่มานะพี่มาก็ผู้ใหญ่นั่นตายไปแล้วไง
หาถุงโชคดีให้ลุงไว้ลง
เจ้า พี่มาก็ต้อง พ่อพ่อของขวัญน่ะ ขวัญ ขวัญยายอะไรนะบ้านที่ต้นต้นตาลข้างบ้านที่โต้งอ่ะ ตาอะไรที่ขับรถอ่ะ
อ๋อไปแล้ว
ตาตาอะไร
พ่ออะไรวะที่ขับรถอ่ะ
ตัวทำเหรอ
ไม่ใช่ครับผมอ้วนท้วมอ่ะ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะท้วมท้วมเหมือนผู้ใหญ่มาเลย
ลูกชายดิเอาลูกชายมา
เดินคู่กับลุงไม่ล่มนะ
ต้องคู่กับลุงไม่ล่มเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ
แปลดินที่ไหนมาดินอะไรดำ
ๆดินดำที่ ในทุ่งนี้แหละครับ รู้สึกว่าไม่ทราบใครเอาไปไว้เป็นกองกอง
ตรงนั้นไงคะพระท่านตรงที่เราจะเอาหินลงไปกองเนี่ยมันจะมี กองมีลูกรังอัน
ดินลูกรังเลยไม่กดกดไอ้ดินกองเหลืองกองดำเนี่ยไม่เอามาเติม
ดินลูกรังก็เอามาหมดครับ
ฮะ
เอามาหมดครับ
เอาหมด
ครับต้องมา
ก็ต้องเอามาหมดนั่นแหละ
ครับใช่
หินนั่นยังเหลือเยอะนะในในลานนั่น ผลมาจัด
รู้สึกว่าดินชุดนี้เขาเอามาจากโขงเจียมด้วยหรือเปล่าลุง
จากโขงเจียมด้วย
คือเป็นดินที่ที่อยู่กับหินเก่านะคะ เอามาแล้วเหมือนกับว่าเอามาลองหินแล้วก็มันมีเม็ดพืชพันธุ์ที่ในพื้นที่เก่าเขามา
แต่น้ำท่วมไม่รู้เหลือเปล่า
เฮ้ยเม็ดมันไม่มีปัญหาเราน้ำท่วมมันก็เดี๋ยวก็เพาะขึ้นใหม่มันมีสปอร์
เราจะได้ยาก
นี่ไม่รู้ ภูเขานี่มีชื่อพวกเราหลายคนนั่นเนี่ยดินหินรักทรงอโศก หินทองตะบันตุ๊กติ้ว
ไม้ร่มไหม
ไม้ร่มมีเยอะมากแล้วใครอีก โต้งคือชื่ออะไรคำฟ้าเหรอ
คำฟ้า
ตอน
มีทั้งหมดเลยก็มาจากที่น้ำลงไฟทั้งหมด
ตอนที่เขาจะจัดเวทีชาวบ้านนะเขาบอกว่าให้เอารถแบ็คโฮเนี่ย หันหน้าหากันแล้วกันอย่างนี้ รถแบ็คโฮสองคันหันหันหน้าหากันแล้วเอาเอาที่ที่ควักดินน่ะหันหน้าทำอย่างนี้ ทำเป็น background เขาจะ
ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ว่าเราใครมาดูเรื่องโอ้โห เหมือนยกภูเขาออกจากอก คลายความทุกข์ไปเลย แล้วเขาก็จะได้เห็นภูเขาชัด โดยไม่มีเส้นผมบัง
สแตนเลสเหลี่ยมมากๆเลย
ไม่มีเส้นผมบังภูเขา
สแตนเลส
เหลี่ยมมากมากเลย
มีมันจะต้องแล้วบอก
การคนตกเลยนะ
จะตรงใช้จะตรงทำไหมสแตนเลสสแตนเลส
อ๋อใช่ใช่ไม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 ่ให้ช่างมาทำแต่เจ้าโต้งติดต่อมา
อ๋อต้องเป็นติดต่อ บอกว่าลดราคาได้พันหนึ่งว่างั้น
จ้างเรา จ้างที่ทำให้ทางมีน้องเยอะ
ผมว่าเขาขึ้นไปเขาเขาไม่นั่งกับพื้นหรอกผมว่าเขาจะนั่งบนราวนั่นแหละ นั่งบนราว
ใช่
เรามันเตี้ยไปหน่อย
เฉยเลย เพราะมันมันเสมอก้นเขาอะ
มันพอดีที่ก้นพอดี
นั่งบนราว
นี่นั่งบนราวเลยตกเลยทีนี้
อันนี้เอ็ดเอ็ดน้องอะไรน้องน้องลูกเจ้าฟางลงทอง ตะกุนมุดได้รอดได้พอดีเลย
จะนั่งบนราวบนราวก็ไปต้องคงจะไปเขมร
ทอง
แล้ว
ครับท่านครับ
คนนู้นดูเขตรัฐไปตลอด
ท่านครับ
ตรวจเขตรัฐไปตลอด ตรวจเขตรัฐไปตลอด
ไปดูต้นไม้กัน
นะ
จะไปดูต้นไม้กัน
ดูต้นไม้กัน ผมกำลังผมขับไปตัดไผ่มา ไปตัดไผ่คุมต้นว่าน
ที่มันจากหน้าโรงชมพูเป็นถนนเล็กเข้าไปข้างหลังใช่ไหมครับ
Jingle
น้ำมันยังข้าม
bell เราก็ตั้งเป็นต้นคริสต์มาส
เดี๋ยวจะลองไปดูครับได้ครับได้ครับ
ได้ก็เดินข้ามได้
ได้ครับเดี๋ยวเราเอารถไปตรงนั้น แล้วเข้าไปด้วยกันนะครับ ลุงไว้รอบนั่งครับ ลุงครับ
คุณไม่รอบมานั่งข้างหลังเลย
อะไรจะไปไหนดูไม้ดูไม้ดูต้นไม้
ครับพ่อครับ
เอาเอาเลย
สวนอะไรไม่รู้
พวกเราก็เล่นกับต้นไม้ต้นดินต้นหินนี่แหละ
ไม้ที่มันล้อมจอมปลวกมันจะมีหลายต้นพันกัน
ไฟตาข่าย
โอ้โหแท้ก็จะให้ติดไฟอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมจะเอาไฟตาข่ายมาคุมต้นว่านี่ดีไหมครับ
ใช่ฉลองจูบิลี่อะไรนะ
ผมผมผมคิดได้เลยผมผมจะปีนขึ้นไปปีนเอาต้องใช้รถเคนหรือเปล่า
จะเอาไว้ไม่ทราบไม่ทราบ
ไม่ทราบนะไม่ทราบนะสองสองคนสามคน
เอาเอาต้อยขึ้นไปเกาะเกาะเกาะได้
โกลเด้นจูบิลี่
ชุดของแกไปถึงต่างประเทศนะชุดนี้ แกนุ่งชุดนี้แกไปถึงต่างประเทศบุกหมดทุก
ได้ไม่ล่มมาแล้วครับ
อ่าไม่ล่ม ทิ้งเลย
น้ำมันจะ นี่ นี่ไงที่จะเอาไฟตาข่ายไปคุมต้นไม้
แล้วมันจะถอยหลัง
อ้าวครับเด็กนะอ้าว
แล้วแต่แล้วแต่
เอ้าไม่ขึ้นเหรอ
แต่ครบเด็กว่างั้น
มีรถเด็กครับ
อ๋อ
ถ้างั้นหามุ้งมาทั้งสองตัว
เผื่อไว้อันไหนใช้ได้ไม่ได้ก็เลยมาเผื่อ
หลังภาชนะมาแล้วอภิทูลขนของมาแล้ว
ได้นี่ได้ หรือไปที่โน้นก็ได้แล้วแต่ หมักแบบไหน
โอ้โหเดินรอบเขาเลย
สอกแตงฟันหรือเปล่าสอก
นี่ ตากแดดเนี่ยรักษาเนี่ยรักษาโรค
ตอบไปหน่อย
แล้วกองทัพมดเรา กำลังพ่นสีทองเลยค่ะพ่อท่านพ่นพ่นทองก่อน
เออ
อืม
พ่นข้างล่างก่อน
เฮ้ยใครจะไปแบกเอานะทองก้อนนั้นห้ามไปแบกเอานะ
นั่นน่ะสีทองนั่นน่ะ นี่รู้ไหมของเพื่อนคนไหนนี่ บอกว่าจะลดของกู
หวาน
อากาศหวาน
น้ำอากาศหวาน
โอ้ยหนาวอยู่
เดี๋ยวปีใหม่นะคะช่วงนี้ปรับปรุงนิดนึงปีใหม่เปิด ค่ะสามสิบนะคะเนี่ยสะออน เหลืองไม่หยุดก็เต็มนะบานอยู่บ้านแถวเดียวนี่แหละ จะปลูกก่อน
ดึงเข้ามาหน่อย ดึงนี่นะ อีกอะไร อะไรวะ
กิ่งตอนแล้วพอลงปุ๊บมันออกดอกสมบูรณ์ปุ๊บออกดอก
ได้แดดได้น้ำก็
ใช่
นั่นแหละ
พวกนี้นั่งทำสบายเลยเป็นร่มไม่แดดแล้ว
ใช่ค่ะต้นยางหมดแล้วร่มรื่น
สบาย <laughs> ได้ร่มสบายเลย
ตลาดอาริยะหกหนึ่งหกสองตอนนั้นยังแดดร้อนมากตลาดน้ำค่ะช่วงตลาดน้ำอ่ะแดดแรง
เออ แต่ยังไม่ได้ระดมทำพื้นที่ที่มันยังไม่ได้ปลูกผักเยอะอยู่ ระดมมือให้มาช่วยกันปลูกปลูกก็ไปขยันปลูกปลูกปลูก ไม่ได้ปลูกเราให้เข้าใจ
อืม
ใช่
จะได้
ยายาดาเอ๊ะมีรถหลายคันอะไรยาดา
โอ้โห ยาดา ชอบวิ่งที่โน่นวิ่งที่นี่
เออนักการเมือง
นักการตลาด
วิ่งเต้น
นักการตลาด
ไม่เหลือ ไม่เคยใช้
นี่แม่นี่หญ้า อยู่นี่
อันนี้
สวย ยาว เหลืองเหลืองหรือเขียวมีมีไหมเหลืองเหลืองหรือเขียว
มีอันนี้ที่ยังไม่ได้มาทำกันใน นารันจักรก็มีเหลืองเขียว
นี่ไม่เอาขึ้นไว้เอาไว้กับติดดินอย่างเงี้ยผูก ต้องยกมันขึ้น ทำไอ้ ฐานราก เสร็จแล้วให้เปียมาปั้น เดี๋ยวนี้พวกคนงานก็ปั้นเป็นแล้วปั้นหินน่ะ
มันมีทำไม มันหล่นมันหล่นลงมาใช่ไหม
เอาเรือขึ้นไม่ค่ะยังไม่ได้ขึ้น
มันไม่ขึ้นหรอกว่ามันหล่นลงมา
ยังไม่ได้ยกขึ้น
ยังไม่ได้ยก
นี่ก็ยังไม่ยกขึ้น ยังไม่พอ
มีที่นอนแล้วเขาย้ายไปแล้วเนี่ยเรือมันมีอยู่ตากแดดอยู่นี่
ตรงนี้มีไหมคะไม่มี
ไม่ไม่มีอย่างมันเกิดแยะ
อ่ามีที่นอนหรือเปล่า
มีนี่ไงที่นอนเยอะแยะ
แดด แดด
โอ้
แดดไม่แดดไล่อะ
ยหิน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 
เอาหินก็อยู่กับหินไป
เดี๋ยวลงไปนะ
จะไปชนตรงไหนเงอะ
อะไร
มันต้องปัดกัน
ไปขอไม่กวาดครับเจ๊
ไม่กวาดเต็มบ้านเลย
ที่ไหนก็ได้ที่โน่นก็ได้ที่นี่ก็ได้ดีดีกา
ตรงไหนร่มอาจารย์ ร่ม
ที่นี่ดีกา
มันเอียงนะคะท่าน
ไม่เป็นไรไม่เอียงมาเอิงหรอก
มีแมงไหมคะมีแมงไหมคะไปขายใต้น้ำ
อ่าเนี่ยแหละ sleep on bed ไหนเราเห็นหอบไป
เนี่ยเขาทำมาแล้วนะถนนน่ะ
เสือ เอาเสือมา
เขาทำถนนรอบ
เป็น <laughs> เป็นชิงช้าเลย
ไหนเราเสือเมื่อกี้เห็นหอบ
มีค่ะ
อันนี้แหละฮะ
เออทำมาเถอะโอ้โหไม่รู้จักความเจริญ
ท่านทิศทางแดดไปตรงไหนเนาะ
เออ
ตรงไหนดีตรงไหนดี ไปตรงไหนดีคะท่าน
ปัดออกอนาคอนดาอยู่ปัดออก
ไปอนาคอนดาไปไป
ที่ข้างวัดป่า เขา มันจะย้วยป่ะท่าน
เอียงนะ
ไม่มีปัญหาหรอก
เอาขา เดี๋ยวกิ้งตก
มามาลองสักหน่อย
เอาเลยลองเลย
เบาอีดอก
นี่เหรอ
อ้าว
เอาแล้วเอออยู่แล้ว เออมีใครอยู่ฮะ ตัวนี้ล่ะ
พอดีพอดีพอดีอยู่ดอก
สาธุ อ้าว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 
ได้ไม่เป็นไรมันต้องอยู่ตรงนี้ ท่านไหนของท่านเนี่ยอันนี้แบบ ท่านท่านมาหามาอะไร
ก็อยู่ที่ไอ้ของมาเต็นท์ทางนั้น
นี่ของท่านหนักแน่น อันนี้ก็ของท่านหนักแน่น ว่า
วันนี้ไม่ลงเท่าไหร่ หลังๆนะ
อันนี้
อ๋อเข้าหนึ่งโมงนะ
ผมมาหัดทำไม้กวาด
เอาเลยถอดวิชา มีวิชาเยอะอยู่ท่านความจริงเนี่ย โอ้ท่านถักเอ่อถักบาทถักถลกบาทถักฟ้าบาทเจ๋ง
นี่ลงล่างหรือเปล่า
ข้างล่างค่ะ
เขียวลงล่าง
ข้างล่างค่ะ เขียวไว้
เขียวข้างล่าง
แล้วก็ตามข้างล่างค่ะตามล่างกว้าง
ปวดหลังปวดหลังเหรอคะ
ข้างในค่ะท่าน
เข้าในนะ
ท่านขอไปนะคะ
ตอนอยู่ผาทำปวดไหม
แต่นี่หมอจะนัดเอ็กซเรย์วันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
ที่ไหนคะ
ที่โรงพยาบาลผมแต่จะเลื่อนโรงพยาบาล
ของกรุงเทพเหรอคะ
ครับ ปวด ต้องบล็อกอยู่เลย ไม่ไหว
อันนี้ก็มันทำไม่ไหวแล้ว
แต่ทำเนี่ยโอ้หัดทำไว้ก่อน
ทำน้อยๆเอา
เสืออะไร
ทุกวัน
ท่านพักที่นี่ด้วยไหมคะ
ไม่อยู่ข้างหลังพระสอน
อ๋ออยู่ตามกบแคบ
ใช่ใช่ข้างล่างข้างล่างเพราะเพราะมัน
เอ้ยเว้ยมันน้ำมูกใสๆจริงๆเออ
ไม่หนาว ที่นี่ลมผมมันแรง
ค่ะใช่
ระวังขึ้นไปแล้วมันย้วยมันโยกไปโยกมานะคะ
ลมมันแรงมากเลย
เพราะว่าอันนั้นยังไม่ได้มัด
ยังไม่ได้มัดนะคะท่านหนังแดง
มันยกไปยกมา
ท่านเอาผ้า
อ๋ออันนี้ผ้ากันน้ำมูก
มันก็เหมือนกับที่ท้ายนี่แหละมันก็นอนได้สบาย
ท่าน
เออ ใบใบทั้งสามจะหลุด
มันร้อนท่านมันร้อนไหมน่ะ
แต่แต่นี่อากาศดีมากเลย
ก็อาบแดด
โอ้ย
เสื้อหนาวด้วย
พอดีพอดี
ใส่เสื้อตั้งสองชั้นสามชั้นห้าเลย โอ้ต้องอย่างหลวงพ่อนี่หลวงพ่อไม่ต้อง
สบาย นี่มันสามสิบองศาแล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อเช้ายี่สิบนี่มันเหลือสามสิบแล้ว โอ้ตะเวนแยงตาพอดีเลย โอ้ยตะเวนแยงตาพอดี เออเดี๋ยวก็ลง